หน้าสดมากๆเลยนะคะ เพิ่งล้างหน้าเสร็จเนาะ วันนี้มันมีครีมเขาเรียกว่าทั้งกันแดดและรองพื้นนะคะ เนื้อมูสเนาะ จะมาใช้ให้ดูนะคะ กันแดดเนื้อมูสแล้วก็มันเป็นรองพื้นได้อย่างดีเลยนะคะ เดี๋ยวทาให้ดู ค่อยๆทาแล้วก็คุยกันไป ล้างหน้า เช้ากลางวันเย็นได้ดีนะคะ ถ้าทุกคนออกแดด เวลาไปทำงานนะคะ อย่าไปปล่อยให้หน้ามันแล้วถึงหรือว่าหน้าสกปรกด้วยเหงื่อตอนกลางวันโดยที่ไม่ล้างออกนะคะ ล้างแล้วก็ทาครีมกันแดดไปด้วยในตัวนะคะ ตัวนี้แตะ2ครั้งนะคะ มหัศจรรย์ไหมคะว่ากันแดดเนื้อมูสเนี่ย ทำให้เราปกป้องแสงแดดแล้วก็หน้าขาว ได้ขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ลองกลับไปดูวินาทีแรกที่เปิดมานะคะ ว่า เป็นยังไงเนาะ อันนี้เราก็จะทาไปคุยไปนะคะ เห็นไหมสีคอกับสีหน้าแตกต่างกันนะคะ เราก็ลากมันลงมาหน่อยนึง ใบหูเราก็ทำซะหน่อยนึง มันเป็นเหมือนเนื้อแป้งมูสนะคะ แห้งๆ ไม่มีน้ำมันนะคะ แล้วก็เขา ถ้าเหงื่อออกนี่จะยิ่งให้ทำให้หน้าเนียนเลยค่ะ เราก็ทาลงไป มันเป็นแบบ เนื้อมูสแห้งๆนะคะ ไม่ได้เหลวๆ มีกันแดดผสมอยู่เรียบร้อยแล้วนะ เห็นไหมทาตรงไหนมันก็จะ ทำให้สีผิวที่เราไม่ค่อยได้ทาครีมมา1อาทิตย์เลยนะคะ1อาทิตย์ที่ผ่านมาไม่ได้ใช้ครีม กันแดดเลยค่ะ ก็เหมือนกับว่า จำศีลพักผ่อนไม่ได้ใช้ ครีมไม่ได้ใช้แป้งอะไรเลยนะคะ ใบหน้าก็เลยออกมา สีจะค้ำๆหน่อยนึงเนาะ แล้วก็เป็นรอยจุดด่างดำเยอะมากๆเลยค่ะ จริงๆแล้ว อย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะคะ คลิปก่อนๆถ้าเพื่อนๆติดตาม จะเห็นนะคะว่า ใช้ครีมอะไรมั่งเนาะ อันนี้เป็น เนื้อแป้งมูสนะคะ ครีมสั่งจากห้องแลบ เปลี่ยนไปเลยใช่ไหมคะ ผิวหน้าที่ดู มืดๆ แล้วก็มีจุดด่างดำหายไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะทาตรงมือให้ดูนะคะ ว่ามันขาวทันทีแล้วเทียบมือสองข้าง ครีมกันแดดใช้เหอะนะคะ ใช้ดี กันแดดของอะไรก็ได้นะคะ อันนี้เราสั่งมาจากโรงงานนะคะ ตลับหนึ่ง800 บาท อย่างนี้นะคะ โรงงาน คือเราไม่ได้มีทุนเพื่อจะมาเปิด ขายเองนะคะ เป็นผู้บริโภคเนาะ เอามาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็จะทาครีมตัวนี้ที่ผิวนะคะ เห็นไหมคะ พอมันโดนกับ เนื้อครีมที่เราใช้ตอนที่ทามือข้างนี้ แล้วข้างนี้ที่ไม่ได้ทาครีมนะคะ แตกต่างกันอย่างเยอะเลยค่ะ ดู แขนข้างนี้นะคะ มีครีมบ้างแล้ว แล้วพอเราใช้โลชั่นนะ สังเกตได้เลยค่ะว่า เห็นไหม แตกต่างกันมากๆ เนียนด้วยนะคะ แล้ว กันแดด ทุกอย่างดีหมดนะคะ ที่เอามาเล่าวันนี้ก็คือไม่เจาะจงต้องใช้ยี่ห้อเดียวกันหรือว่าสั่งมาก็ได้นะคะ สั่งแบบครีม แต่ว่ามันเปลืองตรงที่ว่าเราต้องสั่งกี่อย่างกี่ชนิด เขาถึงจะส่งฟรีนะคะ ก็เราอยู่ทะเลเนาะ เราใช้ครีมพวกนี้มาก เราก็เลย ได้เปรียบตรงที่ว่าเราได้รู้เรื่องพวกนี้ ตลอดเวลานะคะ แล้วเราก็ใช้ ประสบการณ์ที่เรามี ถ้าเราไม่รักษามันไว้ โห มันก็ค้ำทันทีนะคะ นี่เห็นไหม อันนี้ใช้ ครีมทาผิวธรรมดานะคะ นีเวีย กันแดดอะไรต่ออะไรใน เขาบอกว่า white lotion ไม่ได้กันแดดนะคะ กลิ่นหอมเย้ายวนจากโรสนะคะ ตัวนี้ เราก็เอามาใช้ กับลำตัวนะคะ หอมมากนะคะ หอมจริงๆเลยนะคะ แล้วก็ กันแดด2ตัว ชีวิตประจำวันของเราก็ไม่มีอะไรมากนะคะ อยู่เกาะพะงันเนาะ ช่วงจังหวะระยะที่เป็นโควิดเนี่ย ทำให้เราได้นอนมาก กินมาก อ้วนมากนะคะ ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายค่ะ เล่นคอมพิวเตอร์เป็นประจำมากกว่าทุกๆครั้งที่ใช้ชีวิตมาเนาะ เดี๋ยวจะเขียนคิ้วนะคะ คุยไปด้วยเขียนคิ้วแต่งหน้าไปด้วยนะคะ มันทำให้เราได้เรียนรู้จากการเราใช้ YouTube หรือว่าใช้อินเทอร์เน็ตเป็น เป็นหลักในการใช้ชีวิตนะคะทำให้เราอยู่กับมันได้กับ คือปรับตัวนะคะให้เรายุ่งยุ่งเข้าไว้นะคะอย่าไปคิดว่าเราไม่มีงานทำคิดอยู่ว่า ดีจังเลย ขอบคุณนะถ้าไม่งั้นฉันก็ไม่ได้พักผ่อนนะคะแต่พักผ่อนยาวแบบนี้ก็รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเพราะจังหวะโควิดมันมีแล้วอาชีพของเรามันต้องยอมรับกับ เหตุการณ์ อันนี้เราต้องใช้นะคะทุกคนเพื่อปรับให้ ผิวเรา เข้ากับ ครีมนะคะ กดกดกดเอานะคะ ตบตบตบอ่ะ ถ้าถูปืดปืดเดี๋ยวมันจะหลุดออกไปนะ เราก็ มาดูกันว่าเดี๋ยวทาเขียนคิ้วไปคุยไป ชีวิตปัจจุบันนี้ตก ยังรู้สึกว่า อาชีพของเราที่เรา ทำมามันเปลี่ยนไปนะคะ บังเอิญเราไม่ได้ เป็นบิสเนสที่ใหญ่เนาะแล้วก็ทำให้มันเหมือนบ้านเนาะก็เลยไม่ได้เดือดร้อนอะไรเยอะแล้วมันเป็นอยากเล่าเรื่องดีๆอยู่อย่างนึงไม่ใช่ปลอบใจตัวเองนะคะ ถ้าเป็นหนี้แล้วก็ไปกู้ธนาคารมาสงสัยจะกุ้มใจมาก แล้วก็คงจะเอาตัวไม่รอดแน่ๆเลยค่ะแล้วน่าจะเป็นโรคหัวใจหรือโรคคิดมากตามหลังไปด้วยนะคะ เศรษฐกิจที่ทำให้เราธนาคารเขาให้เราระงับหนี้ได้แต่ดอกไม่ระงับนะคะ ผ่อนไปยาวๆได้ดอกก็ไม่ทำให้เรา ดินสอนี้เขียนแล้วเนียนดีไหม ไปซื้อมาเป็นโหลเลยนะคะ โอเลลี่บราย อายบราวนะคะโอเลลี่ไอบราว เห็นไหม ยี่ห้อของเขาเนาะ เกลี่ยตรงนี้ให้มันเข้าที่เข้าทางออกบางๆหน่อยไม่ต้องให้มันหนาเกิน ถ้าหน้าของเราอายุมากแล้วถ้าใช้สีดำนะมันก็จะออกหน้าเหมือนกับว่าเข้มข้นเกินไปเนาะ ทำให้เรา ดูเป็น คืออายุเราถ้ามันเยอะขึ้น ไม่แต่งนี่ มันเหมือนกับ เราจะปล่อยตัวไปทำไมนะมันเป็นความเคยชิน ของเราแล้วเรียบร้อยไปแล้วเนาะ เดี๋ยวหา เอา ลิปสติกมาทา เอาไปไว้ตรงไหนนะ แป๊บหนึ่งนะคะ จำไม่ได้แล้วเอาไปวางไว้ตรงไหนเนี่ย ลิปสติกเมื่อวานนี้ค่ะ ถุงมันอยู่นี่ พอเราใช้มันแล้วมันก็จะออกมาดีจริงค่ะวันนี้ใช้เป็นลิปกลอสก็แล้วกันนะจะได้ไม่ต้อง หน้า คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ใต้คลิปเลยอยากคุยเรื่องครีมเรื่องการใช้ชีวิตนะคะ เกาะพะงันก็เป็นแบบนี้แหละ แล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งพอช่วงนี้ปลดแล้วนะคะปลดแล้วเขาก็ให้เราเปิดธุรกิจได้แล้วนะคะ แล้วแต่ว่าต้องอยู่ในมาตรการของเขาเนาะ